ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยกับอาจารย์ธิดาThawonเศรษฐประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องจากเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องรายงานข้อสรุป ในเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองของคณะกรรมการคอปสวัสดีครับอาจารย์ธิดา
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ธิดาวันนี้เราจะต้องเรียกว่าเราจะต้องมาชำแหละรายงานของคอ
ต่อ
คอปกันต่อจากเมื่อวานนี้ ในเรื่องถึงความไม่น่าเชื่อถือและความการบิดเบือนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในรายงานฉบับดังกล่าว
ค่ะ
นอกจากในประเด็นเรื่องชายชุดดำแล้วยังมีประเด็นอื่นใดอีกไหมครับอาจารย์
มากมายค่ะ
ครับ
คือเมื่อวานนี้ที่เราคุย เรื่องชายชายชุดดำ
ครับ
แล้วในตอนแถลงข่าวเรามีคลิปข่าว
ครับ
ที่ชี้ให้เห็นว่า คนคือชายชุดดำนั่นแหละที่อยู่กับกองทัพ
ครับ
เพราะว่ามาตามคือถ้าคุณบอกว่าเสียแดงเสียชีวิต
ครับ
เอาล่ะก็ไม่กล้าสรุปไปว่ามาเกิดจากชายชุดดำเพราะปกติเนี่ยก็จะบอกว่าชายชุดดำเก้า
ครับ
เก้าคน
ครับผมครับ
ที่เสียชีวิต แล้วทีนี้ปรากฏว่าแรกก็จะมีทหารมาที่จะมา
ครับ
มาเอาเสียแดงออกไป
ครับ
ตอนหลังเนี่ยมาเป็นลักษณะที่เรียกว่าแบบชายชุดดำปิดหน้าปิดตา
ครับ
แล้วก็ในคลิปเนี่ยประชาชนก็ไล่
อืมครับ
ขับไล่ไปไปไปทำไมต้องปิดหน้าปิดตาด้วย
ครับผม ครับ
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยคอป
อืมครับ
คือประชาชนเนี่ยเป็นคนบอกคุณบอกว่าประชาชนไม่ห้ามปราม
อืมครับ
นี่ไงห้ามปรามขับไล่ด้วยต้องไปเลย
ที่ ที่ในรายงานจะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องชายชุดดำว่ามีการช่วยเหลือจากกาดนปช
อ่าว่าว่าว่าคนผู้ชุมนุมไม่ห้ามปรามกาดก็ไม่ห้ามปรามอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม
ถ้าดูคลิปที่แถลงข่าวในวันศุกร์จะเห็นเลยประชาชนโห่ไล่
ครับผม ครับผม
เขามีอาวุธแต่ตอนนั้นมันเป็นหน้าโรงพยาบาลก็เลยทำอะไรไม่ได้
ครับผม ครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นที่อื่นก็เรียบร้อยไปแล้ว
อืมครับ
ทีนี้ประชาชนที่ไปดักอยู่ที่นั่นด้วยความที่เขารักและเขาเป็นห่วงเสแดง
ครับผม ครับ
รวมทั้งประชาชนทั่วไปก็พากันไปที่นั่นแต่ว่าไม่มีใครใส่เสื้อแดง
ครับ
ก็ โหแล้วก็ขับไล่ ถามว่าที่ไม่ให้ไล่เนี่ยไล่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าเสื้อดำนั้นเนี่ยจะมาแย่งตัว
ครับ
เสแดงไป
อืมครับ
เพราะฉะนั้นนี่นี่คือความเป็นจริงและอย่างหนึ่งก็การพยายามที่จะพูดว่า อาก้า
ครับผม
ทำให้ตายมีมี นายตำรวจคนหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จำ ต้องขอดูว่าในรายงานของอาจารย์นี่จะมีเขียนชื่อเอาไว้ด้วยหรือเปล่า พลตำรวจโทอะไรอัมพรมีไหมคะดูดูสิ ที่ที่ ชอบพูดถึงเรื่องว่าแผล ดูแผลแล้วก็ ในนี้อาจจะไม่ได้เขียน
ครับผม
นะคะก็คือดูแผลแล้วว่าเกิดจาก
สามารถรู้ได้เลยว่ามาจากอาวุธปืนอาก้า
พยายามจะบอกจะพยายามจะบอกว่าเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นอาก้าทีนี้เราก็เอามาให้ย้อนหลังให้ดูสักหน่อยว่า
อืมครับผม
ถ้าเป็นอาก้าเนี่ยมันจะเป็นแผลแบบข้างล่าง แผลแบบข้างล่าง ไม่ทราบจะเห็นได้ไหมคะ ข้างล่างเนี่ยเนี่ยถูกแล้วภายใต้สีแดง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าปืนมาตรฐานของรัสเซียนะฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นอาก้าแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นของ เอ็ม สิบหก จะอยู่ในวงสีเขียว ข้างบนนี้ค่ะ ลองดูสิ close มาได้ไหมคะ อ่า วงสีเขียวนะคะ อย่างนี้ ในวงสีเขียวเนี่ยจริงๆก็คือสามอัน คือกระสุนส่วนใหญ่จะเป็นสาม สามอันล่างนี่นะคะ
ที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารของเราใช้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่กระสุน ห้าจุดห้าหกมิลลิเมตร
ครับ ครับ
หมายความว่าอะไรก็คือแผลภายใน
อืมครับ
แผลภายในเนี่ยมันจะ กว้างทะลุทะลวงมาก
ครับผม
กว้างและทะลุทะลวงมาก เพราะฉะนั้น แต่ว่าที่เขาดูเนี่ยเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้ไม่ได้อ่าไม่ได้ผ่า
ไม่ได้ผ่าเข้าไปดู ดูแค่เพียงเพียงรอยรูรูข้างนอก
ข้างนอกอ่ารูเข้ารูออก
ครับผม
รูเข้ารูออก ซึ่งซึ่งบางทีก็พยายามจะพูดว่าเป็นอากาศแต่ผลการชันสูตรของคนอื่นเนี่ยออกมามันก็น่าจะต้องเป็น เอ็น สิบหก เพราะต้องผ่าข้างในด้วย
ครับเหมือนอย่างเอ่อ
อ่าเหมือนภาพที่แสดงให้เห็น
ครับผม
หมายความว่าอะไรหมายความว่าที่คุณแพร่ภาพเนี่ยคอป
ครับผม
คุณมีแต่คนที่ที่เห็นในภาพนั้นนะ
ครับ
อาก้าที่เอามาโชว์เดินท่อมๆอาจารย์ธิดาเลยบอกว่าไปยิงที่ไหนอ่ะเพราะว่าคนที่ตายมันมันไม่ได้ตายด้วยอันนี้
ครับ
เพราะว่าชันสูตรแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับผม
คือความพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีและดังที่เราได้บอกไปแล้วว่ามันไม่มีภาพเลยที่มายืน อยู่กับเสแดงหรือมายืนอยู่กับ
ครับผม
คนเสื้อแดง
ครับผม
แล้วยังดันไปบอกว่าคนที่ไปเดินอยู่เนี่ยดูหน้าตาแล้ว เหมือนเป็นกาดของ เสแดงแล้วไอ้ฝรั่งคนนั้นมันจะรู้ได้ไงเพราะเขาอ้างคำพูดฝรั่งเลื่อนลอยหมด
ครับผม
ภาพที่เอามาโชว์ก็เป็นภาพในเน็ต
ครับ
แล้วเขาก็ยอมรับเองในเอกสารนะคะว่าเขาไม่รู้ที่มาที่ไป
ครับ
ในนี้เขาบอกไว้ชัดเลย หน้า หน้าอ่า คือคือไม่รู้ที่มาที่ไปคืออาจารย์อ่านหลายเที่ยวนะเพราะนั้นสมชายหอมละอออย่าบอกว่าไม่ได้อ่าน
ครับผม อืม
อ่านอ่านเยอะเลย ก็ ที่มาที่ไปว่าไม่รู้ที่มาที่ไปว่ามาจากไหน คือเป็นข้อมูลที่เอามาเฉยๆนี่หน้า
อืมครับ
ห้าสิบสอง ภาพถ่ายและภาพบันทึกวิดีโอ
ครับ
ที่ใช้ในรายงาน เป็นภาพที่ได้รับการเผยแพร่โดยทั่วไปตามสื่อต่างๆบางส่วน
ครับ
หมายถึงว่าบางส่วนนะคะเขาก็ไม่ได้พูดว่าทั้งหมดแต่ที่ภาพภาพชายชุดดำก็คือเอามาจากวิดีโอนั้นแหละ
ครับผม ครับผม
เอามาจากในเน็ตทั้งนั้น
ในในอินเทอร์เน็ต
โดยไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของภาพได้แต่ภาพแรกเนี่ย
ครับ
อ้างว่ามาจากอัลจาซีรา
อืมครับ
เราไปตามที่อัลจาซีรา
เป็นยังไงครับ
อัลจาซีราบอก มีคนมาขาย
ครับ
มีคนมาขาย ทำไมมันกระบวนการเนี่ยเอามาช่วยอภิสิทธิ์หรืออย่างไร
ครับ
นะไปตัดต่อที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
บางภาพเนี่ยนะ ภาพเดียวกันภาพหนึ่งมืดมากอีกภาพหนึ่งสว่างโร่เลย
อืมครับ ครับ
เพราะนั้นการการปรับปรับปรุงภาพ
ปรับแสงครับ
การปรับปรุงภาพการตัดต่อตกแต่งนี่เป็นไปได้ทั้งนั้น
ครับ
แต่พบว่าภาพส่วนใหญ่ไม่สามารถระบุที่มาที่ไปกระทั่งวันที่ ที่มีการถ่ายภาพไว้ได้
ครับ
เพราะภาพตามหลักมันต้องระบุวันที่ถูกไหมคะ
ครับผมครับผม
อ่ะไม่งั้นคุณไปเอาภาพที่ไหนมาก็ได้ จึงต้องอาศัยการวิเคราะห์ประกอบกับเหตุการณ์และข้อมูลแวดล้อม นะข้อป อย่างไรก็ดีเนื่องจากมีภาพจำนวนมากและเผยแพร่อยู่ทั่วไปแล้ว
ครับ
คอพอไม่สามารถตรวจสอบและระบุข้อมูล ภาพได้ทั้งหมดโดยเฉพาะภาพที่เผยแพร่อยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็คุณบอกว่าคุณไม่รู้ที่มา
ครับ
คุณรับรองไม่ได้แล้วคุณเอามาใช้เป็นหลักฐานปรักปรำได้ยังไงเพราะภาพชายชุดดำเนี่ย ล้วนเป็นภาพที่ สามสี่ภาพ
ครับผม
ที่เอามาจากทางอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ก็ก็นี่เป็นเป็นเรื่องต่อเนื่องแห่งการที่ปัญหาที่ว่า ความไม่น่าเชื่อถือ
ครับผม
และการสร้างนิยาย
ครับ
ชายชุดดำ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ภาพ ก็ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
อ้างอิงผู้ให้ ผู้ให้ข่าว
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อถือ
ไม่มีที่มาที่ไป
ไม่มาเชื่อหรือหรือแม้กระทั่งที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วว่า
ครับ
เราลองดู ลองดูถ้ามีคลิปมา ภาพที่สี่แยก ภาพที่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
มีภาพคลิปมาเปิดเสียงด้วยเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรของเราลูกทุ่งหน่อย อ่าเปลี่ยนอันนี้ภาพเราดูไปแล้วเมื่อวาน ไปไปคลิปภาพเลย เชิญเลยค่ะ ไม่เป็นไร พวกทีมงานมีอะไรก็เอาออกมาเถอะ <laughs> ได้ทั้งนั้นเพราะว่าคนดูกับเราก็กันเอง
อ่า
แผ่นคงจะเหมือนเดิมครับ คุณต้องรับผิดชอบนะครับคุณเป็นมีอาวุธ คุณเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับทหารคุณเป็นข้อแดงจากใต้น้ำ อย่าทำอะไรที่เกินกว่าเหตุ นะครับไม่มีไหน ครับอย่าข้าง อย่าข้างนะครับแดนเทียมนะจะวางแดนเทียมผมไหนโค้งตรงนี้นะครับ ให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ ออกจากพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ ขณะนี้เจ้าที่กำลังเข้าควบคุมพื้นที่ตรงนี้
ครับอาจารย์ครับจากภาพวิดีโอคลิปดังกล่าวนี้บอกอะไรเราครับ
หลายอย่างเลย
ครับผม
นะคะ สิ่งที่ท่าน เราไม่แทบไม่เชื่อหู
ครับ
ถามว่าหูของคอปอได้ยินไหม
อืมครับ
คลิปพวกนี้ผ่านสายตาไหม
ครับ
องค์ประกอบแห่งการก่อความรุนแรง
ครับ
ในภาพนี้มาด้วยเพลง
ครับ
มาด้วยเพลง ถามว่า คอปอได้พูดถึงไหมว่าการที่ทำให้เกิดความรุนแรงคือเวลาฟังทางประชาชน
ครับผม
ฟังทางเรานี่โอ๊ยพวกนี้ปลุกระดม
ครับ
นะอย่างโน้นอย่างนี้
มีอาวุธชุมนุมไม่สงบ
อ่าแล้วก็เอาเอาคำปราศัยในตอนท้ายนะ
ครับ ครับ
ในนี้จะมี คำปราศัย ในนี้เขียนหมดเลยใครไปปราศัยที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
พูดถึง คลิปที่ประจำเลยอริสมันน่ะโดนอ่ะไอ้มาขวดน้ำมันอะไรอย่างนี้นะแล้วรวมทั้ง ณัฐวุฒิคืออยู่ในตอนท้าย
ครับ ครับผม
คือพูดองค์ประกอบความรุนแรงของฝั่งคนเสื้อแดง
ครับ
เอาตั้งแต่ปัญหาการพูด
ครับ
คำปราศัยซึ่งเป็นหนึ่งใน หนึ่งในแสนหรือหนึ่งในหมื่นเพราะพูดเป็นไม่รู้กี่พันครั้งอ่ะ
ครับผม
แต่ว่า เราไปพูดในหลายวาระหลายโอกาส
ครับ
แต่ถ้าคำพูดไหนที่อาจจะตีความไปทางการรุนแรงได้ไปดึงออกมา
อืมครับ
เอาองค์ประกอบแห่งความรุนแรงก็คือคำพูดของสีแดงเช่นพูดเรื่อง
ครับ
แก้วสามดวง
ครับผม
หรืออริสมันพูดเรื่องขวดน้ำมัน
ครับ
หรือว่าที่ณัฐวุฒิพูดอาจจะเรื่องตกใจ
ครับผม
อะไรต่างๆหรือจตุพรพูดว่าไปศาลากลางเขาดึงมาได้อย่างนี้เอามาหมดเลย
ครับ
แล้วพูดองค์ประกอบแห่งความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมายถึง โดยชายชุดดำเขาไม่มีประจักษ์พยานหรอกว่าชายชุดดำไปทำอะไรที่ไหนแต่พยายามจะสร้างว่า
ครับผม ครับ
ไปปล้นความจริงปืนเนี่ยเราคืนหมดทั้งนั้นนะแต่คุณเอาไปครบหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืมครับ
นะยกตัวอย่างเช่นบอกว่าที่ผ่านฟ้า
ครับ
แล้วบอกว่าเจ๋งไปเอามาอันนั้นก็คืนหมด
ครับคือ
คุณไปดูดูไปดูผู้การแต้มสิคือหมายความว่าเรามีอาวุธ
ครับ ครับผม
เรามีคนปลุกระดม
ครับ
เรามีคนที่พร้อมจะใช้ความรุนแรง
ครับ
และมีภาพคนที่ถืออากาศแล้วเดินไปเดินมา
อืมครับ
แบบนั้น
ครับ
บอกว่านี่คือความรุนแรง
ครับ
แต่ในฝั่งของทางเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยคุณทำได้อย่างไร
ครับผม
คุณยิงประชาชนเปรี้ยงๆแล้วคุณเปิดเพลงพระราชนิพนธ์
ครับ
อาจารย์ธิดาก็ไม่เชื่อหูเพราะไม่ได้อยู่ในข้างหน้า
ครับผม
แต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
มันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นองค์ประกอบแห่งความรุนแรงเนี่ยของฝั่งทางทางรัฐบาล
ครับผม
ของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะของสอช
ครับ
ผังล้มเจ้าเนี่ยออกมาในวันวันที่เท่าไหร่อาจารย์ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าในนี้ก็จะเขียนเขียนเอาไว้เหมือนกันคือออกมาหมดทั้งผังล้มเจ้าทั้งประกาศก่อการร้ายประกาศภาวะฉุกเฉินอะไรต่างๆเหล่านี้คือสร้างสร้างให้เห็นว่ารุนแรงแต่ในฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับผม ครับ
ไม่ไม่พูดเลย
ไม่มีครับผม
ไม่พูดเลยการใช้เพลงทำได้ยังไงนี่ก็กลายเป็นว่าความหมายของอาจารย์ไม่มีอะไรมากกว่าว่าเหมือนทุกครั้งก็คือการใช้สถาบันเป็นเครื่องมือ
ครับผม
ในการล้างสมองว่าประชาชนพวกนี้เป็นพวกล้มเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อให้กล้าฆ่าพวกนี้ได้
ครับผม
ก็จึงเป็นการกระตุ้นและเปิดเพลง
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อ
ครับ
ทีมงานทีมงานไม่เชื่อเวลาเวลามาดูแต่ปรากฏว่าคลิปเป็นร้อยๆคลิป
มีลักษณะแบบเดียวกันหมด
แบบเดียวกันหมดคนละเจ้าทำ
ครับผม
เจ้าเมื่อกี้นี่นักข่าวเยอรมัน
อืม ครับ
ในภาพเต็มเนี่ยจะมีพบว่านักข่าวเยอรมันได้สัมภาษณ์คนด้วย
อืม ครับ
เราเราก็เลือกนักข่าวต่างประเทศเพราะท่านในประเทศเดี๋ยวมันมีส่วนได้เสีย
อ่าครับผม
ถูกไหมคะเอานักข่าวต่างประเทศ
ครับ ครับ
เราคลิปข่าวต่างประเทศนี้ตั้งไม่รู้กี่คลิป
ครับผม
นี่นี่นี่เพียงหนึ่งหนึ่งขององค์ประกอบแห่งความรุนแรงที่น่ากลัวมาก
ครับผม
ผังล้มเจ้าก็ออกมาในในช่วงดูเหมือนจะเป็นมิถุนา
ครับ
เอ๊ะมิถุนาปีก่อนหน้าโน้น
ครับ
นะเป็นผังล้มเจ้าแปลว่าพวกนี้พร้อมที่จะถูกจับถูกอะไรต่างๆได้
ครับผม
ก็นี่จึงเป็นองค์ประกอบแห่งความรุนแรงที่คอปไม่พูดถึงเลย
ครับผม
ไม่พูดถึงเลยคือ ในความเป็นจริงถ้ามีคลิปอีกเนี่ยมันก็จะมีคลิประเบิด
อืมครับ
มันจะมีคลิประเบิด ในคอปอที่เขียนนะอ้างว่ามีคนไปอยู่บ้านไม้
ครับ ครับผม
อยู่ตรงข้ามสตรีวิทย์
ครับที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลบเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านไม้
แล้ว เขาเขาอ้างว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็มีคนเขวี้ยง
ครับผม
เอ็ม หกสิบเจ็ด ลงมา
ครับผม
คือจินตนาการนะ
ครับผม
คุณมีอะไรพิสูจน์
ครับรู้สึกว่าคำวินิจฉัยในส่วนนี้ของคอปเหมือนจะแก้ทางทางฝ่ายนปชซะทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
อ่า คือหมายความว่า คือหมายความว่านะเดิมทีแรกเขาบอกอากา
ครับ
ไปไปมามามันไม่ใช่
ครับ
แน่นอนมันต้องตายด้วยระเบิด
ครับ
ระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นี่มันไม่เห็นมีคนเสื้อดำห้อยไว้
ครับ
หรือถือเอาไว้เลยไม่มี
ครับ ครับ
แล้วมันต้องอยู่ใกล้พอ
ครับ
ทีนี้
เดิมเดิมทีแรกจริงๆบอกครับผมครับผม
คนเสื้อแดงคนเสื้อแดงมันอยู่ไกล มันอยู่ตรงอนุสาวรีย์แล้วมันจะเขวี้ยงได้ยังไง
ครับ
เขาก็เลยไปเขียนบอกว่ามันต้องขว้างมาจาก
จากบ้าน
บ้าน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าไม่ขว้างมาจากบ้านนะ
ครับ
ไม่มีทางไหนเลย
ไม่มีทางถึงไม่มีทางมาได้
ไม่มีทางคืออะไรแปลว่าคุณคุณขว้างกันเอง
กันนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหลือที่เดียว ที่ต้องไปพิสูจน์ว่าเออ ก็คือเขวี้ยงจากบ้านหลังนั้น ก็รอการพิสูจน์สิถ้าอย่างนั้น
ครับ อ่าอย่าเพิ่งออกมาสรุปแบบนี้
ใช่แต่ว่าการพูดมาแบบนี้มัน
ครับ
มันเหมือนที่คุณพีระถามทีแรกว่าตั้งธงหรือเปล่า
ครับ
ตั้งธงเพื่อว่า ให้เห็นว่านี่แหละ พวกนปชพวกคนเสื้อแดง
ครับผม
หรือคนเสื้อดำของนปชพวกใช้ความรุนแรงเพราะคุณขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด เนี่ยมันระยะหวังผลมันต้อง มันต้องห้าสิบเมตร
ครับ
แล้วทำไมมันไปเหมาะเหม็งอ่ะ
อืมครับ
อยู่ตรงหลังรถด้วยนะเพราะว่าท่าน
ครับผม
พันเอกร่มเกล้า
ครับ
กับนายพลเนี่ยเขาคุยกันข้างหลังรถ
ครับ
คือรถก็มีที่กำบัง
ครับ
เขาก็เลยจินตนาการว่าต้องไปขว้างจากข้างลงมาเพราะถ้าไม่ขว้างจากตรงนั้น ต้องขว้างใกล้ๆ
อืมก็คือพวกพวกเดียวกันนี่แหละ
ก็ก็ก็ทำไมคุณไม่มีสมมติฐานคันนี้
อืมครับ
อ่ะสมมติคุณมีสมมติฐานว่าขว้างมาจากบ้าน
ครับ
คุณก็ต้องมีสมมติฐานว่าถ้าไม่ฉะนั้นมันต้องขว้าง
อืม
ขว้างกันเอง
ต้องมีหนึ่งหรือสองถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะมันก็เหมือนกับการตั้งธงการฟันธงไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ประมาณนั้น ก็ประมาณนั้นเพราะว่าในนี้ก็เขียนเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นบ้านไม้ที่ที่ที่ตรงนั้น
ครับผม ครับ
แล้วก็ ถ้าถ้าจะบอกว่าหาหาวัตถุพยานอย่างอื่นก็บอกหาไม่ได้เพราะมีคนเยอะ
ครับผม
แล้วถ้ามีคนเยอะ แล้วจะเคลื่องได้ไง
ครับซึ่งจากรายงานดังกล่าวเนี่ยก็ขัดทั้งขัดกับคำพิพากษาของศาลในคดีของนายพันคำกองและ
อ๋อนั่นอีกที่หนึ่ง
และและขัดต่อแนวทางการสอบสวนของ ดี เอส ไอ และของพนักงานตำรวจใช่ไหมครับอาจารย์
อาจารย์คิดว่าขัดกับ ดี เอส ไอแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดู
ครับผม ครับผม
การสอบสวนอีกทีแต่พันคำกองจะอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งอันนั้นศาลพิพากษาแถวราชปรารภแถวหน้าแอร์พอร์ตลิงก์ไม่มีเสื้อดำ
ครับผม
ไม่มีชายชุดดำ
ครับ ครับ
แต่ตรงนี้เราต้องรอผลแต่เท่าที่อาจารย์พูดคุยกับนายตำรวจนะ
ครับ
ไม่มีค่ะ
อืมครับ
ชายชุดดำตรงอนุสาวรีย์ไม่มีทั้งประจักษ์พยาน
ครับ
ไม่มีภาพถ่ายไม่มีอะไรเลยที่ถ่ายเป็นหมื่นๆภาพนะมีชายชุดดำไหมตรงนี้
ครับ ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับ